กับน้องแบกนี่บ้านพี่น้อง เอาอย่างก้อนที่ไทยกับกับลูกกับหลานครับ สิไปเรื่อยๆพี่น้องครับออกกำลังกายยามมื้อแลงพวน <coughs> ครับแดดกากาศสิหาโมงกว่ายังแดดอยู่พี่น้อง สิออกกำลังกายกับลูกกับหลาน อืม เออข้างมันตลุกไปยังไปเรื่อย ออกกำลังกายกับ ยางก็สิได้เข้ากล้องยางไปเรื่อยเออยางก่อนเลยอืม คอยยางไปพี่น้องครับออกกำลังกายยามมื้อแลงครับอืม ห่วยทางทางอันนี้เป็นต้นแก้วมังกรมั้งเคยแก้วมังกรพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆครับแดดอยู่ก็อดเอา เอามานี่มันหาโมงกว่าคือแดดเสืออยู่ นะ แดดก็ไปรถไปไม่เอาในมาแล้ว เอาอันนี้คือใหญ่เขาเอาดำน้ำหรือก็ดำทั้งแห่งโคกไปเนี่ย
น้ำเดือดหมุนได้หลายมือละ
เตี้ย โอ้สาวลุงเขาตีไหน ฮะ โอ้ปูยาว่ามันนั่น ว่ามันดำน้ำปูยาครับอืม
โอ้ยเดี๋ยวพี่ไปพักแผล
มันปูยามันปูยา เอาพี่น้องครับไปนี่ก็สิต้นยังบ่นี่อืม น่าจะเป็นต้นหวายมั้งนี่เนาะ ครับ อ่าอ่าต้นหวายพี่น้องครับเดี๋ยวจะย่างไปออกกำลังกายเรื่อยพี่น้องครับมื้อนี้ ครับเป็นลูกหลานครับ กับน้ำทีมไปทางหน้าพี่น้องครับอืม สิเดียดจะน้อยพี่น้องครับผมไม่หยังครับอืม เดินทางเรื่อยๆไปเรื่อยๆ บ่มีหยังครับมันก็เตี้ยนนิดน้อยเลยพี่น้องเนาะก็สิจังได ไปพยายามถือไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยๆ งูตายบ่ได้เห็นงูบ่ได้มันสีแดงไป อืมย่างเรื่อยพี่น้องครับอืม
ขาหมูนะครับ
เดี๋ยวทุกคนเรามาก่อนบุกกับหลานนี่นะครับบริสั่งกาแฟก็สั่งมาเด้อพี่น้องเลยครับ เสือบายบนครับล็อตที่สองมาแล้วพี่น้องครับล็อตแรกก็ไป สามสิบสี่สามสิบห้าถุงเนาะครับล็อตที่สองพี่น้องก็สั่งมาเด้อพี่น้องครับผมครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอะไรก็ที่สนับสนุนกาแฟเสือบายบันม่วนครับ มีแบบบดก็แบบบ่บดเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ก็มีการสั่งมา ครับอยู่ทางน้องนูทาง เมื่อเกิดลอยผมก็ที่เข้าไปเลยกับธุระไป เอาไปส่งครับพี่น้องครับอืม ก็สั่งมาสั่งมา พี่น้องครับ สั่งมาก่อน ครับพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับผมครับ ที่สนับสนุนกาแฟเสือบายเป็นม่วนพี่น้องเนาะครับนี่ก็มาล็อตที่สอง ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับพี่น้องชมบรรยากาศทุ่งนา เสียงไปเรื่อยๆพี่น้องครับอืม เสียงไปเรื่อยๆอืม ออกกำลังกายกับลูกกับหลานนี่ละ อืม ครับย่างไปออกกำลังกายไป ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องก็ย่างไปย่างมาโอ้เขากำลังงามพี่น้องพุ่น ข้าวกำลังสวยครับเพิ่นสงสัยใส่ปุ๋ยแล้วเนาะอืม ไอ อืม ครับก็ย่างกับลูกกับหลานไปเลยพี่น้องครับ ทายไปย่างไป ออกกำลังไปไปเฮ็ดคลิปไปพี่น้องน้องมึงทงให้ตรงหน้า ครับเขียวก็จีพี่น้องครับโอ้นครับเพียงไกลๆ อันนี้เป็นคลองอีสานเขียวพี่น้องครับอืม ครับอืมนี่ก็เจริญครับมีลาดยางแต่ก่อนสมัยเป็นเด็กน้อย มองนี่พี่น้องครับทางขี้ตมโพพี่น้องครับ ทางขี้ตมโพพี่น้องครับทางขี้ตมโพแต่ก่อน ครับ ทางขี้ตมโพพี่น้องทางขี้ตมโพ ครับพี่น้องครับประมาณครับพี่น้องอืม คอยอีสานเขียวแต่ก่อนมันมีพี่น้องครับเพิ่นเฮ็ดใหม่ ครับเพิ่นโดนเพราะว่าขวากเจ้าหน้าเพิ่นนี่มันน้ำท่วม เพิ่นต้องการเพิ่นเฮ็ดหน้าไปพี่น้องครับชมประทานสิแล่นมาพี่พี่น้องบัดนี้เพิ่นเสียสละครับโอ้แต่ก่อนมันเสียสละบ่ได้ยอม ให้หน้าพี่น้องครับป้องไป อันนี้เป็นของอีสานเขียวพี่น้องทางพี่คือหกแต่บ่
น้ำไหลบักแห้งครับ
ดี ทางพี่หกพี่น้องทางพี่หกอืม
ไหลหัวจะน้ำบักแห้งผมทำ
เฮายางไปทางนี้ได้บ่เนี่ย
ฮะ
ไปนี่ได้บ่เนี่ย
ใช่
เนี่ย
ยางท้องยางไปได้
เออ
ไกลอยู่
ไกลบ่
ไกลบ่ไกลดอก
ไปกันไปเบิ่งไปทางนี้นะเฮาไปเฮาไปทางหม้องเก่าแล้วก็
ทำไปมองก็เขาขับเบื่อ
เสียงเป็ดอืม ครับพาลูกพาหลานมายางเล่นครับลูกหลานพายางเล่นออกกำลังกายครับบนน้ำเขา
ไหนมองไว้ดีค่ะ
ต้นป่าต้นน้ำเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับขอบคุณ ครับเอา ไป ไปลูกไป
เดี๋ยวมันปีทางมันมัน
ครับทางครับเป็นโครงการอีสานเขียวครับเป็นคลองน้ำพี่น้องครับ อันนี้กับโอ้เขาเริ่มงามพี่น้องครับยางที่หกแน่พี่น้องเนาะ ครับโอ้คือหกแต่ทางพี่ประทางมันคือแปลนเนี่ย
พี่เห็นว่าใจพี่เห็นว่า
โอ้บ่ประทางมันคือแปลนทางนี้คือหกแต่ลูก
มันเป็นแล้วแล้วแต่คนครับ
เอาเหรอ
แล้วแต่คนเที่ยวครับ
ประทางบนบ่ทางบนแปลนดีครับมัน
ทั้งคนแล้วแต่คนเที่ยวดิ
ทางนี้คือหกแต่นี่
ทั้งแล้วแต่คนเที่ยว
อ๋อถือว่าเอากำลังกายพี่น้องครับ
ผมรู้สึกคุณละ
เป็นความจมทานกับทงไห้ทงหน้า
นี่แหละมันกวนอะไรน้องพี่มันกับมาผ่านอยู่พี่
พาพี่พาน้องมามึงพี่น้องครับมามึงมาเที่ยวมาชม
ยำ ยำครับ
ครับ
มีคนอะไรน้องมาอยู่น้ำผ่าอยู่นี่ไหม
ครับก่อนที่ส่งกาแฟบริสั่งกาแฟก็สั่งมาได้พี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า สาม หกหกแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งห้าพี่น้องครับทักมา ศูนย์เก้าสาม หกหกแปดหกแปดหนึ่งห้าหรือทักมาทางเพจกันพี่น้องครับ ทางเพจก็ได้พี่น้องครับมาก็ดูกับหลานครับ เอานี่มันขายต้นยูคาลูกนี่คือเดียวซ้ำนี่
อันนี้ครับ อันแต่ก่อนเราเคยเล่นน้ำผ่านหมดนี่แหละ
มันตัด แสดงมันตัดขายด้วยนะเป็นบ่
แม่ครับ
โอ
ปีก่อน้แหละปีก่อนมาแรงมาวันนี้ด้วย
ห่วยห่วยมาแยกกันยางกันสิล่มลงมัน
เห็นเดี๋ยวเห็นเขาเจ้าตอนนั้นแหละมัน
ครับพี่น้องครับยางไปเรื่อยๆที่ว่าออกกำลังกายพี่น้องเนาะครับผมครับ
นี่โกกันนี่เขาเจ้าก็ตัดขายแล้ว เงียบอะไรเนาะ
บางฝนตกมาบ่ได้พี่น้องมันจื้น
เงียบปีไม่เงียบนี่มาพอ
เออผม
ตอนที่ไปก่อนเนี่ย
เออบ่เห็นได้เสีย
แต่เต้ก่อนอะไรเนาะผ่าที่มันตกน้ำฝาย
แม่เนี่ยบ่เคยมาครับนกป่านกหยัง
มันมาตกนี่ไหมมันมาตกที่ช่วงนี้แหละ
ก็หลายพี่น้องครับอืม
นี่แหละมันมาปลามันตกที่ช่วง
เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ
อย่าบอกว่า มองนี้คือมองว่าแล้วมาตกที่นี่
ครับอืม อืม
ตกใส่บวกน้ำ
เมื่อพี่น้องครับก็โอเคครับมันทางกับมึงระวังสิมือล่มเนาะ
เนี่ยล่ะ
โอ้ตายอันนี้เพิ่นบ่ลือพี่น้องครับปล่อย ผักตอกผักตบหญ้าขึ้นเต็มพี่น้องครับงบประมาณบ่มีเลยบุ
เฮ้ย
อบตก็ได้ครับ อันนี้เขางามครับพี่น้องเขาเป็นงามนะครับพี่น้องครับ สมัยก่อนหมองผมเป็นเด็กน้อยครับมันเฮ็ดบ่ได้นะครับเพราะว่ามันเฮ็ดชมทาน น้ำสิดังมาเพียเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นคลองเนี่ยครับคลองนี่พี่น้องครับ เฮ็ดเป็นคลองก็เลย พี่น้องเพิ่นก็เลยตอนเพิ่นก็เหย้าไปแตะก่อนเพิ่นเสียสละพี่น้องครับ เพิ่นได้เข้าเฮ็ดนาไว้เด้แต่ก่อนครับผม
ไปสุดคุณเลยคุณ
เดี๋ยวนี้ก็โอเคแล้วครับเพิ่นเสียสละโอ้หลายปีพี่น้องครับ
ยามแล้วนี่อันนี้แหละอันนี้แหละว่าตอนนี้ไม่มาขายก็นี่แหละ
เออ ตัวยุ่งตัวลูก
อันนี้แหละมายุ่งเบ็ดตอนนั้นว่าละหนูมา
ไปย่างไปเรื่อยๆลูกย่างไปเรื่อยๆ
ตอนนั้นว่าละมาขายก็นี่แหละ
เอาไปตัวน้ำไฟมาเสียคือตัวมาไกลเสีย
โอ้ยแต่ตัวดึงดึงไปก่อนพุ่นเดียว
โอ้ไฟเขาบักแท่นบ่
ว่าสุดพุ่น ว่ามันมันมีเสานี่
โอ้เขาบักแท่นตัวมานี่ อืม
ต่อแล้วแล้วเขาก็ดึงไปเลยไหมครับ
โอ้ขับไฟออกมาจากหมู่บ้านครับไปหน้า ห่อหน้ากักพี่น้องครับเอา ก็ย่างไปเรื่อยพี่น้องโอ้เขางามครับ เขางามพี่น้องเอาซ้ำนี่ครับคลิปนี้จบไป